สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ได้เดินทางมาบ้านคุณยายพินนะครับ คุณยายพินเพิ่นก็ว่าเพิ่น แบบว่าเลขตัวเลขเพิ่นจะเป็น บ่แม่นเลขสูตรหวยคำนวณครับเพิ่นได้มาจากตำรานะครับเพิ่นถอดออกมาจากตำรานะครับเพิ่นก็โชคดี ปีหนึ่งพลาดอยู่บ่เกิน2งวดนะครับแอดมินก็เลยสนใจก็เลยอยากมา นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันเนาะว่างวดนี้คุณยายเพิ่นจะให้ตัวเลขตัวใด ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ บุญธรรมนำโชคก็อยากให้ท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้โชคๆมันหมานนำกันนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนี่แอดมินจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม บ่แม่นหวยสูตรนะครับเป็นหวยในตำราเพิ่นถอดออกมานะครับ เป็นตัวเลขโชคลาภของยายพินนะครับ
แล้วก็ไอ้ 27นะบุญหล่นทับมีคนก็โทรมาซื้อเขาได้727มา
ไปครับท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามันออก272ไงเขาคนขายหวยมาขายที่นี่แล้วก็โทรเขาสั่งซื้อน้องนายเอายังลูกไป
อะไรคะ
ก็แบบร้านเขาซื้อของ
อะไรคะลูก
เขาก็เลยสั่งซื้อก็เลยซื้อตามเขา
ค่ะ อืม
27น่ะ 727
อืมอืม ตัวนั้นน่ะ
มันก็ออก 27มันถ้าตัวสามบนมันออกคือ272ก็เลยไปได้27อีก
ก็เลย อ๋อ
ได้ของตัวเองนั่นคิดว่าจะอยู่ข้างบนเป็นเน้น100 คูณ 100ไปเน้นล่างเอา50
อ๋อ
คูณ 50ได้50แล้วก็ไอ้27ได้25ได้75
อืม
บาท
ดีอย่างยังจะเยอะอยู่เด็ก
ก็ 5,000กว่า
ก็โชคดีอยู่เนาะยาย
จ้าแล้วก็งวดเดือนเมษาก็ได้07กับไอ้นั้นอีก 78อีก
เออ เจ็บปวดกันได้
ก็ได้งวดละ50-60 ได้งวดละ 70กว่าบาท
ตอนนั้นเลข มอไซค์เด้
ครับ
เราจับเลขถูกยายแต่หนูจำแต่18ตัวอื่นหนูไม่จำ
18 ก็บอกว่า 18ถอดออกมาแล้วได้18แต่ล้างบนไม่รู้ก็บอกแล้ว
18 นั่น ใช่ใช่ก็บอกครับยายเราบอกครับเพราะว่าหนูอยู่ไอ้โคราชหนูคิดว่า
ครับ
นะ
ยายเข่านะไหมเพราะว่ายายก็พูด18ตลอดนะแม่ความหมายนะ
ไอ้ทอดจากบาทน้องนาย เอามาแม่ทอดไหนน้องนายเลย ทอดจากบาทลูกล่ะ อ๋อ12ทอน8ลูก
โอ้ยายก็ขายของหน่อย
ขายแต่ขายนี่แล้วกินลูกมันบ่ได้ขายลอตเตอรี่แหละเด้
ครับ
ได้กินแต่คือบ่ได้เก็บได้กินทั้ง
แต่ไม่ได้ขาย
ครับ
ได้กิน
ค่ะ
ใครดอกโชคดีทุกงวดอยู่
และยาย
เขาขายหน่อย
เราก็เอ็นเลขสินพร้อมเราก็เก่งเลขไหม
ครับ
แล้วก็งวดนี้ถอดได้แล้ว
นาน
เหรอ
ตัวไหนแล้วก็เยอะ
ถอดได้แล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็น3ตัวมันมีอยู่2ชุดด้วยกัน
อืม
เป็นเลขสูตรเหรอคุณยาย
เป็นเลขในหนังสือแล้วก็เลขสูตรในหนังสือตั้งแต่ปี38 ซื้อของอาจารย์
อ๋อคุณ ครับ
ของโหนแชล่ม
ครับ
โหนแชล่มคนนี้เป็นต้นตำรับของร5
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเขาเอามาทำจนหนังสือจะเปื่อยแล้ว
จนหนังสือบอกว่าจะเอาไปขยายให้เพื่อนยุ่งเพื่อนผัดปุกาให้เอาไป
อืม
เปื่อยหมดแล้วแหละถอดออกมาได้จะเป็นเลขตัวเก่าของงวดที่แล้ว095
อ๋อ
งวดนี่เหรอครับงวดจะถึง
ก็ถอดออกมาจะเป็น095แต่ว่ามันก็อย่าปักใจเกินไปแต่ว่าเราก็
เราเอ็ดออกมาแล้ว
ครับ
บอกตามก็บอกพี่วัดนวานั่นแหละ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็141
141
41 โอ้โห
กับ 095
095
มันถอดออกมาได้อย่างนี้แล้วข้าง
095 ได้อย่าง
อ๋อ
ล่าง
นี้เป็นตัวนี้
23
ข้างล่าง23
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไล่ขึ้นไปด้วยอย่าตรงเกินไปเอาลดบ้าง
ครับ ครับ
เอาขึ้นบ้างของปีที่แล้วมันออก22
อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะ
ของงวดปีที่แล้วมันออก22
เอาทั้งสอง
095 22 มันออกมาช่วงโควิดเขาไม่ให้ออกมา
อ๋อ
3-4 งวดไง
อ๋
ครับ
แล้วก็เขามาออกมาเป็น16
อค่ะค่ะ
มันถอดมาได้ตัวนี้
ถอดมาได้ตัวนี้เนาะ
คุณยายมีตำราถอดมา
แล้วก็ไปซื้อใบหวยจากไอ้พวกม้าซีหมอกพวกอะไรมาถอดออกมาแล้วมันจะออกมาเป็นตัวเดียวกันหมดเลย
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อมาเปรียบเทียบกันหลายๆสำนักอย่างนี้เหรอครับ
มาเปรียบ
คุณยายก็ดูเป็น
ก็มาตรงกับเลขยายถอดครับ
ก็งวดที่แล้วมันตรงจริงๆ 18นี่ยังบอกพี่วัดนะว่า18
ครับ
18
บอกคักอัน18นะ
ได้ทั้งบนทั้งล่างไหม
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เมื่อกี้นี่ก็ได้อันนี้ไง
อ๋อได้บนได้ล่างเลยครับ
อันนี้ก็บอกเลย18งวดนั้นก็ 8778
เดี๋ยวแล้วก็ยังบอกเลยพี่วาบอกนะบาเอ้ยถ้าใกล้ๆก็โทรมาอีกทีนะจะบอกก็คอยแล้วคอยอีกคอยแล้วคอยอีก
ครับ ครับ
อันนี้
ไม่อยาก
คือยายจะไม่
ไปโคราช
ไอ้นั่นต้องมาเอาบรรยากาศสดๆ <laughs> มาฟังจากปาก
เดี๋ยวถ้าใกล้วันก็ค่อยใหม่ก็ได้อีก2
เพิ่นนั่น ล่าหรือบ่ได้
ครับ
วัน
อันให้มากกับไผได้มีแต่ข่อยมาผู้เดียวได้ลาว
บ่ให้มาเด้
ครับ
น่ะเราบ่ให้มาด้วยคนอื่นน่ะ
ครับ
เพราะว่าไม่คบใครไง
อืม
ครับ
น่ะเบิ่งเอา
เขาไม่จริงใจกับเราก็เราก็อย่าไปคบกับเขา
ครับ
อยู่กับลูก2 คนเนี่ย
ครับ
หาอยู่กับ
เดี๋ยวพอ 6 โมงก็เกือบทุ่มก็ปิดบ้านแล้วแต่ไม่นอนหรอกนอนดึก
ตานะ
ครับ
นอนเดี๋ยวก็ดูโน่นนี่นั่นโทรทัศน์
ครับ
แล้วก็คุณยายเราขายลอตเตอรี่
นะ ขายลอตเตอรี่พอได้เก็บบ้างตอนนี้เขาไม่ให้แล้วไม่ให้ก็
ค่ะ วันนี้หนูก็โทรมาหาคุณยายนะสองสามครั้งแต่มันตัดสายไปหนูถามดู
อ๋อ
ครับ
ถามน้องเบิ้งก็เลยอันติดสาย
อ๋อ
เอายายคือโบหลับบัดนี้ยายเป็นหยังไปลุยไปเลยแล้วเป็นหยัง
อยากเห็นตำราจังเลยคุณยาย
ตำราล่ะ
ครับ
มันเปื่อย
แล้วมันเปื่อยเหรอ
มันเก้าหันละเออเก้าอะไร
มันเก่ามันเปื่อย
<laughs> อ๋อครับ
หันละ
มันเป็นตำราอยู่แล้วตำราของเขา
ก็บอกให้เพื่อนว่าจะเอาไปอันซี่หลอกของเพื่อน
อ๋อครับ
นั่นแหละเก้าแต่สมัยรอห้า
ตั้งแต่ปี 38เราบูชามา
อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็เหรอ
แล้วก็หนังสือตัวนี้มันก็จะให้แม่น
ค่ะ
ครับ
นี่ไงงวดที่แล้วก็มันไปตรงกับถอดออกมาไง
คุณยายถอด อ๋อ
เราเอ็ดเองถอดเองเออ
แล้วก็งวด 56ก็นี่ไง
ครับอ๋อถอดมาจาก
ค่ะ
มันถอดออกไปจากนี้แล้วไปตรงกับของเราพอมางวดนี้นี่ไง
ตำราครับ
แล้วสังเกตดูว่าเลขมันตั้งให้ก็จริงแต่มันจะแปลกไงเ
อ่า
ครับ
ค่ะ
พราะตัวนี้มันจะไม่เหมือนเพื่อน
ค่ะ
ก็ถอดออกมาแบบนี้นี่
อืม
แล้วก็งวดมันก็อันเดียวกันนั่นแหละแต่เขาจะให้ขึ้นให้ลงอยู่แค่ตำรานี้เขาบอกว่าจะตรงกันไปก็ไม่ได้เพราะเขามีข้อมูลบอกว่าเขาก็จะถูกจับใช่ไหม
อ๋
ครับ
นี่ไง
อ
มันมี
ค่ะ
29 716
ครับ ครับ
อืม
นี่29มันจะเพี้ยนกันอยู่ตัวหนึ่งแหละเลขล่างเลขบน2 ตัว
อ๋อ
อันนี้มันให้21 อันนี้มันให้
อ๋อ ครับ
ค่ะ
23ก็มี22มันออกไปแล้วปีกาย
ครับก็ตัดไป
แล้วก็ไม่ตัดแหละไล่ขึ้นไปเลย
อ๋อ
ไล่
ครับ
อืมความจำเนาะความจำเรา
มันมีตำราของมัน
ครับ
ดี
แล้วก็ตัวนี้ไง ตัวนี้ไงก็ตรงกับตัวนี้เลยแหละของงวดก่อนนี่ไง
อืม
18นี่ไง
ครับ
ค่ะ
มันอยู่ในสูตรเดียวกันแต่ตรง
ได้หลาย ได้หลายตำราก็
ไม่อันนี้อาจารย์เดียวกัน
ครับครับเป็นอาจารย์
โหนแชล่ม
อ๋อครับผม
แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาเอามาทำไม่มีใครมีไปหาซื้อได้เลยไปหาได้เลยไม่มี
ครับ ครับ
จู่ๆมันเปื่อยแล้วพอมางวดนี้มันจะให้เห็นไหม32เห็นไหมมันก็ตรงกับตัวนี้มันอันเดียวกัน
ครับ
ก็ขอให้มันตรงกัน
อ๋อ
แล้วก็ไอ้นี้มันจะเป็น
แล้วก็จับเอา
อันนี้มันจะเป็นบนอันนี้มันจะเป็นล่าง
อืมแยกให้เลย
แต่ว่ามันก็จะสลับกันบ้างเพราะเลขออกวันอาทิตย์เลขไม่แน่มันก็อาจจะมาตัวเก่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะของงวดที่แล้วเขาเลื่อนมาจากวันเสาร์มาเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็งวดนี้มันประจำของมันอยู่แล้วมันจะเป็นเลขวันอาทิตย์ เลขวันอาทิตย์
ครับ
ค่ะยาย
วันอาทิตย์เขาก็มีวันบอกนี่ไงเลขวันอาทิตย์มันจะต้องมาไม่1ก็6ไม่6ก็
ครับ
ค่ะ
ครับวันอาทิตย์ครับ
0ก็มี
คุณยายเราไปเอฟเป็นได้เราจับตัวนั้นใส่ตัว
มีตำราครับ
มันมีตำราแล้วดูแต่น่าสงสารตำราใหญ่
นี้ได้
<laughs>
<laughs> ถ้าหนูบอกว่าหนูจะไปซีหลอกให้ไหม
อ่า
นี่นะ
กลัวจะไม่ขังแล้ว
ตำรา ตัวไม่ขัง
เออ
นี่แหละต้องก็ขึ้นบ้างลงบ้าง
มีตัวอะไรมั่งนะครับคุณยาย
นี่นะ
235
แล้วไอ้ห้านี่ตัดออกไปส่วนมากเขาจะเน้น2 ตัว
อ๋อ
ครับ
ก็มันมาตรง
23
23เนาะ
ได้ยินคุณยายพูดสามตัวนะมีสองชุดอะไรนะ
มันก็มา อ๋อ095
095
095
แล้วก็4 141 4นะ
14
095141ที่คุณยายถอดออกมาเลยใช่ไหมครับ
ถอดออกมา
สองตัวอะไรนะสองตัว
32
32
23กลับกันไว้เหอะอย่าเอาตรงกันไปแล้วก็ขึ้นบ้างลงบ้าง
ครับ ใช่ใช่ครับปกติ ใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นบ้างลงบ้างจะตำเลยเหมือนยายปีที่แล้ว
ก็ กันไว้มั่งแล้วมั้งครับ
ค่ะ
ซื้อ22 นี่นะยังเขียนไว้เลยนะ
เออ
ครับ
ซื้อ22บนหน้าล่างไม่เล่นออกล่างคุณไงหลังเลย
ครับ
ไงล่ะ
ครับ
ตอนอะไรนะ19อ่ะเรามาตีลังกาเป็นเลข6ตอนนั้นเนาะ
นี่นะ
ค่ะ
จดบันทึกไว้เลยนะ
อืม
ต้องเอาอันนี้มารวมด้วยเลขมันจะตามกันนะลูก
ครับ ครับ
เลขมันจะตามกันเห็นไหมวันที่16กรกฎาคมแล้วก็ไล่กันไป
ค่ะ
ครับ
ไม่เจอนะหนึ่งในสองตัวเนี่ยจะต้องมาตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมาจะกูจะอยู่ล่างอยู่บนกูไม่รู้แหละ
ครับ
เขาต้องดึงกันมาตัวหนึ่งแหละ
อ๋อ
แต่มันต้องมา
ครับครับในตำราอ๋อครับ
มันต้องมาก็ต้องเหมือน
อืม
วันที่16กรกฎาคมปี62อ่ะเห็นไหม22มันยังมาเลยปีนี้
ค่ะ
ครับ
อ่า
22มันยังมาไอ้นี่มัน2มันลงล่างใช่ไหม
32
ครับ
ค่ะ
แล้วมาปีนี้2มันขึ้นบนเห็นไหม
อ
ครับ
ื
มันต้องมา
ม
อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นเลขในตำราใช่ไหม
เอาเป็นเลขในตำราอันนี้ไม่ได้เลขนำเอาจากอาจารย์เลข
ไม่ใช่เลขสูตร
ไม่
ในตำรา
เลขในตำราแต่คุณยายต้องมาจับตัว
ครับ
มาจับมา
เอาเอง
เออมาถอด
ถอด
มี
ครับ
วิธีที่จะจับด้วยตัวเอง
ไม่มีวิธีจะ
อืม
นะแบบ
จับที่จะ
อ๋อ
เคล็ด
ถอด
ครับครับ
ลับของยายน่ะแกน่ะเป็น
อืม
แต่ว่ามันต้องตามมามันจะมาล่างหรือมาบนแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ครับ
2นี่
ค่ะ
ไปออกไป
อ๋อ
แต่ใจก็จับอย่างนี้กินนะลูก
095 141 และ32ครับ นี่เป็น
แต่ว่าก็หักก็ให้ขึ้นให้ลงบ้างอย่าต่ำเกินไปนะเดี๋ยวเหมือนยายต่ำเกินไปก็หงาย
กันไว้นะครับ ครับ
<laughs> หงายเกินไป
คุณยายได้อยู่ได้กินย้อนเลขเลยเด้อค่ะ
ได้ ยอมรับ
ครับ
เล่นกิน
โอ้คุณยายก็มีตำราเนาะ
เออ
เล่นกิน
แล้วเราก็เป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรม
ถึงว่างวดที่แล้ว
ตั้งแต่เมษาก็ได้
ถูกข้างบนครับ ครับ
ค่ะ
70พอมา16เมษาก็ได้ตัวนี้
81 87เลย <laughs> ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
นี่เราคิดว่าจะตามมันอยู่คิดเล่นเล่นน้อยๆเอายายเล่นแบบนี้นะถ้า187นี่ตัวตรงซะ20
ครับ
คูณ 20แล้วก็เอาเลขชุดมันอีก187 781 6ประตูอีกตัวละ10ละ10ละ10พอ
แล้วซื้อเต็มประตูนะ
ครับ ครับ
ทุกประตูตัวละ10 60 บาทถ้าสมมุติว่าระหว่าง6ประตูนี่มันออกตัวไหนกูได้10
ครับ
บาทกูก็ได้ 4,000
ใช่ใช่ครับ
แต่ยายก็ยายไม่รู้นะ
ลงทุนน้อย
ครับ
ต้องเล่นแบบนี้
เออ เก่งนะยายนะ
ครับ
ทั้งเลขชุดกับเลข6ประตูนี่มันแค่100 เดียว
คุณยายเก่งจังเลยครับ
ไม่ใช่นะมันไม่มีใครช่วยแล้วต้องเล่นกินแต่ไม่ใช่เล่นแบบว่าฟุ่มเฟือย
<laughs> ครับ
เออ
ครับ
ประหยัด
ศีรษะแน่นอนยาย
ครับ
เราก็เล่น
ต้องเล่นใช้หัว
เราเล่นสายหัว
ครับ
เรายอมรับว่าเล่นใช้หัว
ก็ไม่ยายก็เขาก็ชอบแต่ว่าเขาก็มีเทคนิคของเขา
ไม่ใช่ว่ากูได้แล้วกูทุ่มไม่ใช่ไม่
มีเคล็ดลับ ค่ะ
ครับ
ยายไม่เอานี่ได้ยิน
ค่ะ
ต้อง
ข่าวว่าวันที่21เขาจะเอาเข้าไป1,000อีกนะ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ทางร้านเขาบอกมาอันนี้
ค่ะ
ครับ
เราเล่นเราอย่าทุ่ม
ครับ
ค่ะ
ถึงเรารู้แหละแต่ว่าอย่าเกินตัวอย่าเกินเงินทุนของเราคือเราจะไปเป็นหนี้คนอื่นเขา
ครับ ต้อง ต้อง
ค่ะ
เราเอาแต่เฉพาะจำกัด
แบ่ง
อยู่พอเพียงนะจ๊ะ
พอเพียงพอ
ต้องแบ่งค่าใช้จ่ายเนาะก็แยกมาส่วนหนึ่ง
เอาที่บ้านมันอะไรมันก็ไม่ได้เสียหรอกเลยซื้อแต่ข้าวกิน
ครับ ครับ
ซื้อแล้วไอตัวเราก็กินข้าวเหนียวไม่เสือไม่ได้
ค่ะ
ครับ
กินข้าวเหนียวไม่สบายประจำกินแต่ข้าวเจ้าหุงใส่บาตรแต่แล้วก็แค่นี้แหละแต่ว่าไอ้ที่บอกไปนี้น่ะก็อย่าตรงเกินไป
ครับ
ค่ะ
ขึ้นลงมันบ้าง
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ในตำราเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าถ้าตรงเกินไปถ้ามันถูกทางราชการก็ต้องเล็งเขา
ครับ
ค่ะ
ไม่เกิน3 งวดถูกจับแน่เขาก็บอกแบบนี้
เอ
ครับ
ถูกบ้าง
อบ่ใหญ่
ครับ
ลงบ้างตรงบ้าง
ขนาดนั้นบ่ใหญ่เออ
ก็ดูที่หนังสือเล็กกับหนังสือใหญ่มันให้
อ๋อ
21เห็นไหม
ครับ
22ไม่มีแต่เป็น23เห็นไหม
ครับ 21ก็มา23เลย
อืม
ครับแล้วก็กันไว้
กันไว้22นี่มันไม่ยากเยอะมันเลขคู่อะ
ครับไม่ได้กลับเนาะ
50 50 ล่างบนก็100ก็พอแล้ว
ค่ะ
ครับ
11 50 50ล่างบนก็พอแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่มันเป็นเลขวันอาทิตย์กลัวเลขเก่ามันจะมาด้วย18น่ะ
ค่ะ
อ๋อพะวงเรียกเก่าอยู่
เพราะว่างวดก่อนนี่มันออกวันเสาร์ใช่ไหมมันเป็นวันแรงงานมันออกเป็นวันอาทิตย์
ครับ มันเป็นวันอาทิตย์เหรอ ใช่ครับ ครับ
แล้วในหนังสือในอะไรจะออกแต่จะเป็น18กับ87ให้หมดเลยคือมันเลขวันอาทิตย์ของเขา
ตาม สถิตินั่นเหรอ
ตามสถิติมันเป็นเลขวันอาทิตย์
อ๋อครับครับ
ก็เราก็ซื้อกันไว้ก็ได้ 20
กันอ๋อ
ถ้าเราเล่นไม่หนักเราก็เล่น78 87เอา4 คูณ 100ก็ได้ก็ไปตัวละ25
ครับ
บาท
ค่ะ
ครับ
ล่าง50
อ๋
<laughs> เล่น4
กลับไป
อครับ
คูณ
กลับมานะยาย
ครับ
100 เราได้เราก็พอได้กินแต่เราไม่ถึงกับหวังรวย
ยายซื้อเป็น
ครับ
ลอตเตอรี่เมื่อกี้ให้เสียดายเนาะยาย ส่วนมากเราซื้อลอตเตอรี่ได้
ซื้อลอตเตอรี่งวดเมื่อกี้นี่ก็
อืม
อืม
มันออกอะไรอ่ะ
27
727
นี่มันออกตัวนี้แต่8เสือกมาอยู่ทางหน้า
ครับ 272ครับ
เพราะไอ้สามตัวหลังนี่แหละ
อ๋อครับครับครับ
สามตัว 018
8 8 8นี่มาอยู่ทางหน้า
018
แล้วก็ ไอ้0อยู่กลาง
ครับ
ค่ะ
1อยู่หลังแล้วก็กวดไอ้1
ครับ
1 4 3งวดก่อนนู้นมันถูกแต่มาซื้อหน้า
ครับ
โอมาซื้อหลังมันออกหน้า
คิดไปด้ามอันละตัว
อ๋อครับครับ
มันเพี้ยนมันเพี้ยน
เห็นนิดนึง
ครับ
เพี้ยนมันเพี้ยนเพี้ยนก็ปล่อยมัน
แต่ก่อนนั้นเรางดมาแต่งวดกว่าอย่างสองสามงวด
ตั้งแต่กันยามา
ครับ
แล้วก็เลยมาถูก 2งวด
งดแล้วก็เลยมาตลอดนะคะเลยแล้วเข้าไปเลยได้ไหมเป็นงวด10งวดเลยเนาะยายเนาะแต่
เข้าเลย
ส่วนมากเข้าติดต่อกันกี่งวดคุณยายที่
ก่อน โอ
เที่ยวก่อน้นี้ เข้าตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงกันยา
โอ้โห
10กว่าเดือน
แล้วก็เพิ่งมาหยุดกันยาก็เพิ่งมาเริ่มเข้าเมษา
9 เดือน
สาก็มาเข้าเมษาเนี่ย
ครับ
หลังจากที่51นั่นแหละได้แหวนน่ะก็หยุดมาเลย
ครับ
แต่ก็ไม่ไกลนะกูซื้อ 70มันออก71
โอ้ ครับ ครับ
ค่ะ
กูซื้อ
ใกล้
อย่างละแต้ม
กูซื้อ27มันออก28ในงวดนั่นแหละซื้อ
ๆครับ
ค่ะ
แต้มเดียวนี่แหละ
ครับ
คล้ายๆกับมีอะไรมาบดมาบัง
ครับครับ
อืม
ต้องได้สวด
ครับ
คาถาเงินล้านอีกนี่ไงนี่
คุณยายสวดเหรอ
เอามาให้ในคาถาเงินล้านนะ
นี่คาถาเงินล้านสวดถือว่าปัดเป่านี่ไง
เหรอคุณยาย เอามาสวดให้หลานฟังหน่อย
นี่ง่ายสวดง่ายๆต้องสวดประจำเลย
<laughs> ครับ
ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ได้นี่ไงคาถาเงินล้านอ่ะ
ครับ
เขามีปัดเป่าอุปสรรคทุกอย่างพอปัดเป่านี่เข้าแฮะ
ให้คาถาเงินล้าน
ครับ
นี่คาถาเงินล้าน
น่ะมาให้หน่อย
คุณยายสวดทุกวันเนี่ยเหรอ
สวดทุกวันทุกวันทุกวันไม่ว่า วันละ 3-4 ครั้ง
โอ
อ๋
ขายจะผิดสังเกตขาย
้
อ
ของก็ขายดี
พ่อยาย
ครับเป็นมหานิยมด้วย
เหล้า5 ลังนี้ไปถึง3 วัน
อ๋
ครับ
นี่ไง
อ
เป็นคาถามหานิยมเป็นมหาโชคลาภ
แต่ว่ามันหมายถึงที่เขาบอกให้มันเป่าตัวนี้ออกไงอุปสรรคอะ
อื
ครับ
แต่ก่อนนี้คิดดูแต้มเดียว
ม
ครับ
กูซื้อ 70มันออก7กูซื้อ71มันออก70ไง
อืม
แม่นอย่างละแต้มจริงๆแต่ก่อน
อย่างละแต้มก็บอกพี่วามอย่างละแต้มอย่างละแต้ม
แต่ก่อนนะว่าโอ้ ยยายบาจะขายมา3-4งวดแล้วก็เข้าเหมือนเดิมถ้าเข้าก็เข้าเลย
เอาจะเข้าก็เข้าตลอด
เข้า
ครับ
แล้วก็สวดอันนี้ตลอด
ตลอดฮอด 10งวดถูกไหม
ครับคุณยายก็สวด
คือคล้ายๆกับมันปัด
เออ
คาถานี้ตลอดนะ
ต้องสวดตัวนี้ตลอด
เดี๋ยว
ค่ะ
คุณยายขอดูหน่อยครับอ๋อนี่ครับเป็นคาถานะครับเนาะ
มันปัดเป่าไง
เออ
แล้วรู้สังเกตขายของก็ขายดี
อ๋อ ขายของก็ขายดีเป็นมหานิยมเลยเนาะ
ค่ะคาถาเงินล้านคุณยายก็
คาถาเป็นคาถาเงินล้านเลย
เออ
เป็น
คุณยาย
คุณยายเพิ่นกะ
คาถาเงินล้าน
มีเทคนิคเพิ่นเด้
อืม
มันต้องมีวิธีทำ
อ เออมีวิธี เอ็ดหันเอ็ดนี้ได้หลักก็อยู่กับหลาน
พอได้กินก็ยอมรับ
ครับ
เอ้ยกับน้อง
แล้วว่าเล่นกินแต่ว่าก็ไม่ไปเล่นไฮโลกับเขาไม่เอาหรอกแบบนั้นไม่ชอบลูกแม่ไม่ชอบไม่ชอบเล่นอย่างนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ยังจะพูดกับแฟนคนที่ตายแต่ถ้าฉันตายนะจะเก็บบินหวยไปเผาฉันเลย <laughs> พูด
<laughs>
เล่นมากชอบอยู่อย่างเดียวนี่แต่อย่างอื่นไม่เอาสักอย่างนะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ไม่เอา
ถ้าขายของเราขายดี
ยายก็ชอบนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
เราชอบแล้วก็เราก็ได้อยู่ได้กินนำเราก็
ติดไหม ได้อยู่ได้กิน
อืม
บ่คดบ่โกงไผมีแต่
ด้วย
ครับ
เมตตาคนคุณยายน่ะ
อืมครับ
ไม่โกงไม่โกง
เราก็อยู่ในโลกของเราคือเราบ่ไป
อยู่กับลูกสองคนอย่างนี้แหละ
เรากับไผ
ครับ ลูกสาวเหรอครับ
ลูกสาวกับแกคนที่ตายนั่นแหละ
ครับ
แกเป็นเลขเป็นออทิสติก
ครับ
แต่ว่าแกรู้เรื่องหมดแต่แกพูดไม่ต่อเนื่องแค่นั้นแหละ
อืม อืม
ครับครับ
แกรู้ทุกหมด
ถ้าจากมือถ้าเว้าหยังก็อืม
ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณยายมากๆนะครับที่ให้
จ้า จ้าจ้า ใกล้ๆวันมาคือก็ได้คือคล้ายๆมันเราจับอันไหนมามันตรงกันที่สุดนั่นแหละลูก
ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวบุญธรรมจะมาหาอีกนะ
จ้า
ครับครับขอบคุณคุณยายมากๆนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณคุณ
จ้าจ้า
ครับ
ยายนะคะ
ลูกจ้าจ้าจ้า